มาดูข้อที่ เก้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ การหาเสียง เราไม่ใช่ให้นักเราไม่ใช่นักการเมืองที่ต้องมารอให้เขาสัมภาษณ์ แต่เรานี่แหละต้องไปสัมภาษณ์เรามีปัญหาเรื่องนี้ จะทำยังไงเกิดการท่องเที่ยวเส้นทางเนี้ยไม่มีสายไฟเอาไฟลงใต้ดิน เอ๊ะต้องไปสัมภาษณ์ใครล่ะ สัมภาษณ์บุคคลเหล่านั้น เพื่อให้ก่อให้เกิดอะไรขึ้นผมขออนุญาตย้อนกลับไปที่ข้อที่เก้านะบังเอิญผมเข้าใจว่าผม ทำ ทำคำอธิบายเอาไว้มากกว่านี้ เอาเป็นว่าผมจะพูดอธิบายก็แล้วกัน นะครับ ในเรื่องของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับภาครัฐก่อให้เกิดการอธิบายสิ่งที่ปัญหาอุปสรรคของภาครัฐที่เป็นอยู่ทั้งข้อกฎหมายการปฏิบัติรูปแบบวัฒนธรรมที่เคยมีมา หรือเทคโนโลยีวิทยาการต่างๆที่ภาครัฐมี ส่งเสริมสนับสนุนในระดับท้องถิ่น ทำให้พรรคท้องถิ่นไทยมองเห็นมากขึ้นก็ได้เอ้ย พรรคครอบครัวอบอุ่นเขาไปสัมภาษณ์การไฟฟ้า เขาอยากยกระดับการท่องเที่ยวในชุมชนยกระเบียบระบบเรื่องของอารยสถาปัตย์ให้กับคนพิการ เอาสิ ท้องถิ่นได้ประโยชน์พรรคท้องถิ่นไทยก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะต่อเชื่อมเชื่อมต่อนโยบายกันอย่างไร พรรคครอบครัวอบอุ่นไปสัมภาษณ์ ภาคประชาสังคมมูลนิธิต่างๆที่ประสบปัญหาในตอนนี้อยู่ เราจะแก้ไขอย่างไรเราจะมองเรื่องของการยกระดับสถานสงเคราะห์ให้เป็นศูนย์การศึกษา ศูนย์การศึกษาสำหรับเด็กพิเศษ สำหรับเด็กที่มีปัญหาครอบครัว ไม่ใช่ที่สงเคราะห์อีกแล้วแต่เป็นการศึกษาจริงๆมีนักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดมีหมอ มีนักจิตวิทยาเด็ก จริงๆลงไป อย่างที่จันทบุรีก็จะมีสถานสงเคราะห์อยู่แถวแถวพวง แถวคิชกูฏ ก็จะไม่ใช่ที่สถานสงเคราะห์ แบบล้างๆหรือรับนักวิชาการทางด้านเด็กพิเศษแต่ไม่ได้ทำงานด้านเด็กพิเศษ แต่ต้องทำเฉพาะทางตรงทางจริงๆ แล้วก็มีศักยภาพจริงๆให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างมูลนิธิต่างๆหรือศูนย์การศึกษาพิเศษของประจำจังหวัดได้จริง ไม่ใช่แค่สถานสงเคราะห์แบบสงเคราะห์ไปที อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สมัยก่อนผมจะเห็นภาพลักษณ์ของนักวิ่งจากสถานสงเคราะห์แห่งนี้ การศึกษา ที่นี่ มีนักวิ่งเก่งๆนะครับเยอะ บางคนก็ไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นบางคนก็มีครอบครัวไป เพราะฉะนั้น อะไรที่ดีๆอยู่ ก็อยากให้ดีเพิ่ม เราก็ไปนั่งคุยกันปัญหาของทางภาครัฐ มีอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เป็นต้น ทำไมไม่ยกระดับให้ดีขึ้นทำไม สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะได้สะท้อนปัญหาเหล่านี้ให้กับประชาชนเพื่อนร่วมชาติในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นความคิดที่เราไม่ใช่ลอยเขามาสัมภาษณ์ เราเนี่ยต้องไปสัมภาษณ์เขา ใช่ไหม เพื่ออะไรเพื่อจะได้คุยกับเขาไง แล้วเราจะได้แสดงวิสัยทัศน์ของเราด้วยอาจจะโง่ก็ก็โง่ก็โง่ในสายตาของเขาโง่ก็โง่ในสิ่งที่เรามี แต่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน จะได้มีกำหนดทิศทางไปด้วยกันอาจจะมีพรรคการเมืองอื่นที่ได้ฉบฉวยความโง่ของเราไปสร้างความฉลาดให้เขาเขาอาจจะได้เป็นผู้นำรัฐบาล ก็เป็นประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ให้กับประชาชนเพื่อนร่วมชาติ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนำไปสู่ข้อที่สิบครับ ข้อที่สิบในสิ่งที่ต้องแก้ไขกฎหมายมากกว่าแก้ไขกฎหมายการเลือกตั้ง คือส่งเสริมฐานรากให้วุฒิสภานั้นมาจาก ชนชั้น กลุ่มสังคมอาชีพกลุ่มสังคมชีวิต ชนเผ่า กลุ่มสังคม ข้าราชการก็ต้องมี สิ่งต่างเหล่านี้ต้องคิดครับร่วมกันว่าวุฒิสภาต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้จริงๆในเรื่องนั้นๆถ้าสสไปฟังปัญหามาและ คุยแล้วเหมือนผมเนี่ยโยนหินถามทางในสภาสภาล่างนะ สภาสูงนี่มันก็เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะแต่ยังไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมได้ไหมเดี๋ยวช่วยคิดช่วยแก้ปัญหา นี่อาจจะเติมเต็มได้ ให้สภาล่างสภาสูงทำงานร่วมกันเป็นรากฐานให้กับประชาชน อาชนเผ่ามีปัญหาอ้าว ท่านผู้นำชนเผ่า อยู่ในตำแหน่งวุฒิสภาพอดี ก็ฟังฟังมาเหมือนกันคุยกันนอกรอบแหละแต่อย่าพูดต่อหน้าประชาชนเพื่อร่วมชาติ แล้วก็เป็นการฉายภาพเหล่านี้ให้องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรด้วย ก็ได้อธิบาย ปัญหาเหล่านี้เราจะแก้ปัญหาร่วมกันภายใต้กรอบของรัฐสภา สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่การกำหนดทิศทาง ไม่ใช่จำนวน วุฒิสภาในในวุฒิสภา ว่าจะต้องมีจำนวนเท่าไหร่ ฟิกไว้อย่างนั้นคือตายตัวอย่างนั้นแต่เป็นเรื่องของการยืดหยุ่นต่อสภาพโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป คงไม่มีลดหรอกครับมีแต่เพิ่ม เพราะความหลากหลายมากเท่าไหร่ก็ต้องมีตัวแทนของกลุ่มที่มีความหลากหลายนั้นเข้ามามากขึ้น อย่างเช่น ผู้ค้าขายบริการทางเพศ ที่เรามองว่า ไม่ดีนะที่มานั่งในสภาทรงเกียรติเอ้าแล้วเขาไม่มีเกียรติยังไงอ่ะ เขาต้องเรียนรู้การใช้เรือนร่างของเขาเพื่อหากินแบบมีศิลปะและมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่อยู่ๆเขาจะนอน ไม่ใช่นะ อาจจะเป็นเรื่องของการขายบริการทางเพศแบบเพศสัมพันธ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการร่วมหลับนอนก็ได้ เช่นการพูดคุย เหมือนกับ เกอิชา ครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นการยกระดับศิลปะ ในการให้บริการทางเพศที่ไม่เกี่ยวข้องกับการร่วมหลับนอน แต่เป็นการที่จะทำให้เกิด ศักยภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้นคนโสดเนี่ยเขาอาจจะได้เรียนรู้ การเข้าสังคมจากผู้หญิง ที่ขายบริการ ในการให้ขายบริการความสัมพันธ์ทางเพศแต่ไม่ใช่เรื่องของการร่วมหลับนอน เขาก็จะมีการเรียนรู้เรื่องวิชาการ การให้ความรู้มุมมองต่างๆให้การใช้ชีวิต การที่จะไม่ทำให้ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งตกอยู่ในความซึมเศร้า อะไรอย่างเนี้ย ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่มองแต่ว่าอ๋อ ต้อง ร่วมหลับนอนเหรออาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรืออาจจะใช่ก็อีกเฉดหนึ่งก็แล้วกันแต่ก็ต้องให้เกียรติกันเพื่ออะไรพวกเขาจะได้ มีคนที่มีเรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์ทางด้านนี้อยู่ในวุฒิสภา และสสเองก็อาจจะไปตั้งกลุ่ม ในการที่แบบกลุ่มคนกลางคืนทำงานแบบนี้ก็ต้องมีฐานอำนาจทางการเมืองนิดนึงเพื่อสะท้อนปัญหาของเขาตรงไปตรงมาที่ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางค้าอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยที่เรียกตัวเองว่านักการเมืองในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นนักการเมืองอาชีพจริงคือเขาทำอะไรไม่เป็นหรอกนอกจากการ ใช้โวหารในการแย่งชิงอำนาจจากพวกเราไป แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุแปรเป็นเงินให้กับพวกเขา ซึ่งผมมองเห็นแล้วว่า คือความล่มสลายของพวกเรามาโดยตลอดดังนั้นจุดนี้แหละควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันหกสิบ ในเรื่องที่มาของวุฒิสภาจะเหมาะสมกว่าการแก้ไขกติกาการเลือกตั้งซึ่งเกี่ยวพันกับอำนาจของประชาชนโดยตรงครับ เอาละครับ ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาสรุปกัน กับสิ่งที่ดีขึ้นถ้าเรามองมุมนี้ไปด้วยกันอย่างสร้างสรรค์